ผมเป็นอย่างนี้จริงๆคือแบบแล้วเรารู้สึกว่า
คือออมเนี่ยเป็นคนที่จัดฟันมาตั้งแต่ม .1 แล้วคือเป็นคนที่ไม่ชอบใส่รีเทนเนอร์แล้ว
สิ่งที่เราเปลี่ยนได้คือรูปฟันเราพอมันเปลี่ยนปุ๊บคุณหมอแบบหน้าตาเราก็จะดีขึ้น
คือมันก็คือกรามมันก็จะเคลื่อนตลอดเวลาครั้งนี้ออมจัดฟันเป็นครั้ง
แล้วพระเอกหลายๆคนก็ทำกันแล้วเรารู้สึกว่า ลองเริ่มจากฟันก่อนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองตรงฟันก่อนแล้วก็
ที่5 แล้วอะค่ะ แต่ก็
มันก็ดูบุคลิกดีขึ้น
คือโอเคเราก็เลยมาจบที่นี่เพราะว่าเขาก็ช่วยดูแลออมดีแล้วก็
การพูดหรือว่าการทำอะไรเราก็มั่นใจมากขึ้นเวลาเรายิ้มถ่ายรูปลงอินสตาแกรมหรือเราทำอะไรเราก็แบบ
เหมือนปรับโครงสร้างคือเราไม่เคยรู้ตัวว่าเราเป็นคนแบบฟันไม่สวย
กล้าที่จะยิ้มนะครับเพราะว่าจริงคนไทยถ้ายิ้มให้กันบ่อยๆมันก็จะดูมีความสุขใช่ไหมครับ
มากแบบฟันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย คุณหมอก็บอกเราได้ว่าเออเรา
ครับผม
อะไรนี่เปิดหน้าไหนแล้วครับ
ทำยังไงจะโอเคก็แบบ
เปิดหน้าหลังแล้วฮะ
สไลด์ฟันแบบทุกซี่อะ
เราดูคำถามต่อไปว่าจะถาม
โอ
สไลด์
อะไรอีก
เคได้
แบบ
นะครับ
พี่ต่อเลยครับ
แล้วก็ขยับคือหมอเขาจะทำอะไรของเขาไม่รู้อะแล้วหน้าก็อาจจะเหมือนเล็กลงบ้างนิดนึงอะออมว่าค่ะ
พอดีวันนี้ปกติต้องถามคุณแจ๊คปกติแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราจะไปพิมพ์ฟันจัดฟันเนี่ยต้อง ใส่เครื่องพิมพ์ใช่ไหมปัจจุบันเขามีเทคโนโลยีใหม่
การจัดฟันมันเปลี่ยนชีวิตเรายังไงบ้าง
ใช่
นี่เลยครับ
ก็เปลี่ยนนะ
เป็นยังไงครับเทคโนโลยี
ทันตแพทย์หญิงทั้งสองท่าน
คนก็ทักเต็มเลยว่าทำหน้า
ใหม่
ทันตแพทย์หญิงทั้งสองท่านเดี๋ยวจะ
ที่ไหนมา <laughs> หมอ
ทำให้เรามั่นใจ
ให้คุณแจ๊คเป็นคน
ไหนหมอไหน
ทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าครับ
สาธิตเลยครับ
ผม
สแกนฟัน
ก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะรู้สึกว่าแต่
อ๋อผมต้องสแกนฟันใช่ไหม
ใช่ครับ
ก่อนแบบ
คุณซ้อมกันมาแล้วนะ
คือออมเป็นคนฟันหน้าโตมากอ่ะเวลาหัวเราะอะไรเงี้ยแบบ
ซ้อมแล้วครับ
คิวมันคืออย่างนี้ครับได้ครับ
ข้างหน้าเป็นกระต่ายแบบโตๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อันนี้ธรรมชาติมากเลย
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออดีขึ้นนะ
ต้องยังไงครับ
ผมต้องทำไงครับคุณหมอครับ
คุณหมอครับยังไงครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีนวัตกรรมดัดฟันแบบใส
ใช่เป็นออมใส่แบบครอบฟันอ่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Invisalign
แต่มันดีนะพี่ฟันมันแบบเจ๋งจริงที่เนี่ยเพราะ
ก็ใส่ก็เปลี่ยน
เอาพี่โทษทีนะ
เขาอยากให้คุณไม่นั่งสูง
ทุก2 อาทิตย์อะค่ะ
กระดาษทิชชู่ขอกระดาษทิชชู่
แจ็ค
ถอด Invisalign ด้วยเลย
ได้ครับผม
ดูแลดีที่นี่ดูแลออมทั้งครอบครัวเลย
เดี๋ยวเตรียมกระดาษ
แล้ว
ค่ะออมทั้งคุณพ่อคุณแม่น้องสาวจริงๆตั้งใจพาน้องมาทำฟันมากกว่าแล้วคุณหมอว่าจริงๆออมมาแหละควรทำนะฟันไม่สวยเลยอ้าวจริงเหรอ
บางคนอาจจะมองว่าผมถอดแล้วมันดูแบบ สกปรกไหมมันดูมีอะไรไหม สกปรกครับพูดเล่น คือมันมีแบบช่วงเรื่องน้ำยาที่คุณหมอให้มามันช่วยรักษากลิ่นด้วยครับผม
ก็เลยคุณหมอก็เลยดูแลให้ออมด้วยค่ะ
ครับ
กลิ่นเราจะแบบ
ก็เยอะนะคะคือช่วงที่มันเข้าที่อ่ะก็จะ
เราจะดีขึ้นเพราะว่าเรามีน้ำยานู่นนี่นั่นอะไรครับโอเคครับ
เหมือนบอกว่ากรามเล็กลงอะไรเงี้ยหน้าแบบยาวขึ้นบ้างอะไรบ้างคือออมอาจจะไม่ค่อยรู้ตัวหรอกจนแบบว่ามีคนมาทักอะไรเงี้ยออมก็จะ
เดี๋ยวให้คุณแจ็คนะฮะถอด Invisalign กันแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้ก็ มาเป็น ตัวแทนนะฮะ
อ๋อเหรอ จริงด้วยจริงด้วย
คนบันเทิงที่จะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่อง iTero Element นั่นเองนะครับ
ก็คือจริงๆไม่เยอะค่ะนิดนึง ยังไม่เสร็จอะค่ะเพราะว่าออม ไม่ค่อยมีวินัยในการใส่
จริงๆข้างหน้าก็เป็นตัวอย่างการถอดได้
ออมต้องเริ่มจัดใหม่
แล้วเราก็ใส่แล้วมั่นใจแล้วก็ผมใส่แล้วผมก็เชิญชวนพี่ๆดาราหลายคนใส่นี่ล่าสุดกำลังชวน
อีกครั้งหนึ่ง ออมก็ไม่รู้นะแต่ว่าคุณหมอบอกว่าเหมือนพอหน้าเล็กลงมันทำให้
น้าค่อมนะครับเดี๋ยวให้คุณหมอ เพราะคนก็รอ
เหมือน
เขาชอบล้อนะค่อมว่า
ไม่รู้เขาปรับยังไงอะค่ะอาจจะดู
ฟันหรือกระดูกหมานะครับ
สัดส่วนจะดูดีขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจออมไม่ค่อยรู้ตัว
คือก็อยากให้แบบทุกคนมีรอยยิ้มที่สวยงามนะพี่นะ
ไม่
ครับผมนะ
สำคัญครับ
ได้ทำ
ผมถอดแล้ว
แต่นั่งเลยค่ะ
เรียนเชิญนั่งเลยครับ
ได้ครับ
นั่งข้างล่างดีกว่า
ไม่ได้แอนตี้ถ้าเกิดว่า
โอเคครับพี่
ในอนาคตถ้าต้องทำกันก็คือต้องทำ
มาเลยครับ เดี๋ยวคุณหมอต้องอธิบายด้วยนะฮะว่าเครื่องมือทำงานยังไงบ้าง
แบบ ถ้าเราแก่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณเคยมานี่
โอ้ยผมไม่
หมอ
ใช่ใช่ก็อาจ
มาที่นี่บ่อยครับ
หมอสวยมากเลย
จะเพราะแบบจัดฟันเนี่ยแหละแต่ก็แบบไม่อยากพูดเยอะอะพูดไปก็เดี๋ยวจะดูว่า
คือเวลาเราถอนฟันแล้วก็จะกลัวเจ็บใช่ไหม ก็ที่นี่ก็แบบว่าบริการดีแล้วก็คุณหมอน่ารักด้วยครับผม
แหมอ้างนั่นอ้างนี่ไม่อยากพูดแล้วไม่อยากพูดเยอะ
คัดมาแล้วครับนอกจาก
จริงอันนี้เรื่องจริงครับ
โอกาสนี้บอกไปเลยว่าไม่ทำศัลยกรรม
หน้าตาดีแล้วคุณภาพฝีมือดีด้วยครับ
ใช่อันนี้เรื่องจริงครับผม
ประกาศ
ไม่ได้ทำอะค่ะ ก็จัดฟันที่นี่แหละค่ะจัด Invisalign
โอเค ได้
คุณจอนนี่คุณมีเส้น
มีบางคนจำไม่ได้
อะไรนะ
ตามมาครับ
ฮะ
ตอนแรกก็เครื่อง
ครับผม
iTero ก็จะลักษณะอย่างนี้
จริงๆออมอะถือว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเอง
ง่ายๆไม่เกะกะห้องเนอะเพราะเดี๋ยวมีคลินิกฟันบางที่ก็จะแคบแต่จริงของเรากว้างค่ะ
น้อยนะแบบไม่เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทั่วๆไปคุณผู้หญิงก็
ครับผม
ออกกำลังกายดูแลผิวหน้านั่นนู่นนี่ค่ะ
อันนี้ก็จะแบบไม่เกะกะห้องแล้วก็สามารถเคลื่อนไปได้ทุกห้องไม่ว่าจะใช้คนไข้อยู่ห้องไหนคนไข้ไม่ต้องเดินมาเดี๋ยว
อย่างเราเคยคิดอยากจะทำอะไรอย่างนี้
เคย
เรา
หมายถึงว่า
คิดอยาก
ไปหาเอง
แบบเคยมีความคิดอยากจะทำ
ดีครับคุณหมอ
เนาะ
ฮะ
ศัลยกรรมอะไร
โอเค
ออมอะเคยบอกตั้งนานแล้วว่าออมอะถ้าอยากทำอยากทำตา
งั้นเดี๋ยวคุณหมอสมัญญาจะแนะนำจะทดลองให้ดูแล้วเดี๋ยวหมอจะอธิบายตามไปให้เรื่อยๆนะคะ
เพราะออมเป็นคนตาแบบไม่เท่ากันบ้างอะไรบ้างแต่ว่า
อย่างแรกเราก็ลงชื่อคนไข้เนอะลงว่าเป็นเคสสไตล์ไหนเป็นเคสแบบไหน
เดี๋ยวให้อีกสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดแบบ คือผู้หญิงเราถ้าอายุเยอะ มากกว่า นี้
แล้วเราก็
First name
มันจะ
ลงใช่
Jack
มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องนี้อะไร
First name Jack
อาจจะสักพักหนึ่ง
นามสกุล TDH
last name
เลยอะค่ะ
TDH
โอ้นามสกุลยาวมาก
ทองหล่อ Dental Hospital เป็นอักษรย่อ
ลุ้นระทึกมาก
อ๋อผมเพิ่งเรียนภาษาอังกฤษแต่ว่า
คือลุ้นระทึกตั้งแจ็คเสียงดังมาก
ต้องปรับปรุงเยอะเรื่องภาษาอังกฤษ
<laughs> ลุ้นระทึกตั้งแต่
นะฮะ
แล้วอะไรอีก
ก่อนที่จะบินไปลอนดอนแล้วเพราะว่าออมไม่ได้บินจากกรุงเทพ
ดู case chart Invisalign iRestore
อันนี้คือ
อะ
นะครับ
ขั้นต้นของการทำพวกกรอกข้อมูลใช่ไหม
ค่ะออมบินจากเชียงรายแต่พอดี flight นั้นน่ะ
ใช่ครับ
เหมือนจะมีเหตุการณ์อะไรที่กรุงเทพสักอย่างที่เป็นข่าว
ก็ต้องมีข้อมูลลูกค้าอยู่ข้างในนะฮะ
นะครับ
ที่มี
ไม่
คนไข้อยู่
เด็กๆเขาเล่นบอกว่า
ต้องซ้อมก็ได้มาได้หมดอ่ะ
มีระเบิดเราก็เลยทำให้ flight เครื่องบินตรงนั้นอะ delay แบบหลายชั่วโมงเราก็เลยแบบ
ให้นัดมาซ้อมนี่ผมเป๊ะเลย ยังไงต่อครับคุณหมอ
เฮ้ยจะทำยังไงเดี๋ยวจะตก flight ก็เลยต้องไปอีก
ได้ไหมฮะ
เนี่ยก็ต้องปรับตรงนี้นึงนะครับ
สายการบินนึงเพื่อที่จะต่อเครื่องให้ทันอะไรเงี้ยฉิวเฉียดมากมาก
คุณแจ็คตื่นเต้นไหมครับ
ไม่ตื่นเต้นครับคุณนกสวัสดีครับ
คือตอนแรกเราก็แค่แบบเอ้ยทำไม delay นานขนาดนี้ไม่
คุณนก
คุณนกสวัสดีครับเอาผ่านเราไหมครับ
น่านานขนาดนี้ก็เลยโทรไปถามที่สายการบิน
เดี๋ยวจะเชิญคุณนกขึ้นมาสแกนฟันกับเราด้วย
เขาก็เลยบอกว่า
อ๋อ
นะฮะ
มีเหตุการณ์แบบ
ได้
คุณนก
นี้แล้วก็เอา
ครับ
อยากสแกนไหมครับ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะตกเครื่อง
กดเลย
ก็เลยต้องเปลี่ยนอีกสายการบินหนึ่งอะค่ะ
ไงต่อ งั้นเริ่มแล้วนะครับ
เริ่มแล้วครับตอนนี้
คือดีที่สายการบินเขาช่วย
ดูขั้นตอนนี้ดีนะครับเพราะมันเจ๋งมาก
อำนวยความสะดวกเราก็เลยทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กระทบนิดนึงแหละเรารีบต้องวิ่งแบบ
ถามว่า เคยลองแล้ว
เขาเล่าให้ฟังโอ้โหขนลุกเลยอ่ะเคยลองแล้วด้วย
ต้องจากดอนเมืองมาสุวรรณภูมิเร่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องตอบว่าเคยลองแล้วนะครับ
แต่เหตุการณ์แรกแล้วเหตุการณ์ที่สองอีก
5 4 3 2 เคยลองแล้วครับ
โอเคดีครับ
ทำไมเนี่ยดวงช่วงนี้เป็นอะไรเนี่ย <laughs> พอไปถึงอังกฤษก็มีข่าว
ได้ไหมฮะ
ก่อวินาศกรรมใช่เราก็ตกใจนะเพราะว่าเรากำลังจะเข้า ลอนดอนนะคะแต่ดีที่ตอนนั้นไม่ได้อยู่ลอนดอนเราอยู่อีกเมืองนึงแต่เราก็กำลังจะเข้าไปเมืองนั้นแหละ
เห็นเขาบอกว่าเครื่องนี้นะครับจะช่วยให้การพิมพ์ฟันง่ายขึ้นจริงและไม่ต้องจินตนาการเองว่าหลังจัดฟันจะเป็นยังไง
ก็ตื่นเต้นเล็กน้อยเพราะว่า ปกติก็ไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนั้นเราก็กำลังไปทำงานพอดีแล้วเราก็จะไปแถวๆนั้นพอดี
มันดีอ่ะพูดง่ายๆ
มีภาพ
ด้วย
คือ
เห็นภาพขึ้นมาชัดเลย
มันส่งผลกระทบอะไรกับเราไหมตอนนั้น
ก็แต่ก่อนฟันผมพับเพียบอ่ะพี่โอแบบว่า
ทำงานด้วย
ก็อาจต้อง
พับเพียบเลยครับ
คือซ้อนกันแบบซ้อนกันน่าเกลียดมากแล้วมันแบบพอมันทำหลายๆอย่าง
ระวังตัวมากขึ้นติดตามข่าวมากขึ้นว่าเอ๊ะช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นหรือจุดที่
ดาราหลายคนก็ทำพี่วูดดี้อาตุย
เขาเฝ้าระวังเราก็
ใช
พี่อ้น
อาจจะต้อ่งหลบเลี่ยงนิดนึงเพราะช่วงที่ไปคือเขา
หลายๆคนคือแบบทำกันหมดนะครับเยอะแยะมากมายนะครับผม
ตำรวจเยอะมากค่ะแล้วก็ปิดถนนเกือบทุกเส้นเลยบางที่เราอยากจะไปก็ไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวไหมคะ
ก็ตกใจเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็
ตอนนี้กำลังกรอกข้อมูลนะฮะ
ครับผม
คิดว่าเอ๊ะ
ชื่อคุณแจ็คพิมพ์ยากนิดนึง
ถ้าช่วงนั้นเขาทำอะไรไปแล้วตอนที่เราไปเขาน่าจะไม่มีอะไรนะเพราะตำรวจเข้มมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ ต้องปรับไปเรื่อยๆเนาะ
แต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงหรือน่ากลัว
ไม่ได้ไม่มีอะค่ะคือแต่ตอนเราไปเราก็จะเห็นแบบ
JACK ครับ
มีดอกไม้ที่เขาวางแบบไว้อะไรอะไรอย่างเงี้
ปกติคุณแจ็คไปสาขาทองหล่อบ่อยไหมฮะ
บ่อยครับผมไปใช้บริการแล้วก็คือที่นั่นดูแล
ยเยอะวางไว้ตามที่ที่ ได้ไป
ดีมากนะครับ
มา
ครับ
ผมหลายๆการ การเปลี่ยนฟันเนี่ยก็จะมีเป็นเซต
ครับ
คุณหมอก็จะบอกว่าตามเซตข้อมูลต่างๆนะต้องเปลี่ยน
น่าจะครั้งแรกเลยนะคะที่เจออะไรที่แบบ เสี่ยงภัยอะไรอย่างเงี้ย
อาทิตย์หนึ่ง
อ่า
ขนาดนี้
ก็เช่นสมมุติว่าใส่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็15 วันเปลี่ยน
ครับ
แล้วก็ใส่ทีเปลี่ยนแล้วที่สำคัญคือพอเปลี่ยนช่วงแรกๆเนี่ยก็ต้องกัด
ก็นิดนึงนะเพราะว่าจริงๆแล้วออมอะเป็นคนกลัวเรื่อง เครื่องบินอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่จริงๆเราก็แปลกนะเพราะเรานั่งเครื่องบินบ่อย
ไอ้ที่เนี่ยให้ฟันมันเข้าที่ไวๆครับผม
ครับ
แต่เราก็ยังกลัวอยู่อะค่ะเพราะว่า
รู้สึกผมมีความสุขอะแบบใส่อันนี้แล้วแบบมันยิ้มแล้วมันฟัน
ถ้าเกิด
อัน
สวย
อะไรขึ้นมาแล้วก็เดสมอลเล่อย่างเดียว
นี้เซตที่เท่าไหร่นะครับ
น่าจะประมาณ 40 กว่านะครับอีกไม่นานก็คือแบบถ้ามี
<laughs> ค่ะเท่านั้น
before after อะไรก็จะเห็นชัดมากว่าฟันผมเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยครับผม
เออเออใช่เนอะเหตุการณ์นั้นอะคือจริงๆแล้วแบบไม่ดีเลยนะมันกระทบแบบหลายส่วนมากเลยจริงๆไม่ใช่แค่ออมคนเดียวนะคะ
แล้วมันเห็นผลตรงไหนรู้ป่ะนี่ผมขอเล่าแบบ exclusive เลยนะ
ได้ครับ
พอผมทำปุ๊บอะ
ทั้งไฟนั้นเลยอะทั้ง
คนหลายๆคนอยากทำตามเยอะมากเลย
ไฟนั้นน่าจะ หลายร้อยคนเหมือนกันที่เขาอาจจะต้อง
พี่ดาราหลายคนแบบผมก็แบบให้เบอร์เข้ามาติดต่อมา
รีบกลับบ้านมีธุระหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือมันไม่ใช่จริงอะในสิ่งที่เขาพูดไปแล้วก็พูด
แล้วผมก็งงไงเพราะ พี่ต้องคุยกับใครพี่วุ้นเส้นหรือชาคริตอะไรเงี้ย
มั่วๆออกมาบางทีเด็กอาจจะไม่ ฟังนะคะอย่าไปพูดบนเครื่อง
เพราะว่า จะมีข้อมูลบอกอะไรเงี้ยครับผม
เพราะว่าถ้างั้นเนี่ยทุกคนเดือดร้อนแน่นอนถ้ามันไม่ใช่ความจริงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือสภาพฟันของคุณแจ็คนะครับยัง
ยังค่ะ
ยัง
อ๋อยัง